อ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าจะ ลุมกระทืบมันเหรอหรือว่าไง
ใช่ ดิ้นดิพอบอกลุมดิ้นดีดิ้นดี
ไม่แล้ว
มึงเห็นทวิตไปเสือฟรีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปฟรีให้มันหน่อยนะ ฟรีไหมอ่ะ
ดูชื่อมันอะพร้อมลั่นอะอุ้ย
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
โหลในวอลแป๊บนึงนะขอคุยกับพี่ต๊อดแป๊บนึง
stream แล้วนะ stream อยู่นะ เพิ่งกด
ครับพี่
stream ได้ประมาณ10 นาที มึงลงมาก่อนดิมันไม่มาหรอกมันยังไม่มาเล่นหรอก
เออไม่ผมจะไปไฟกันแล้วผมแวะมาหาพี่ก่อนเนี่ยตีเหรอสรุป
ใช่ใช่ใช่ครับวันนี้โอ้ยแวกวักกันแบบที่ร้านอ่ะเด็กพี่แบบ
ใช่เหรอ
มีไฟจัดเลย มันเก็บกดอ่ะ
<laughs>
ดีกว่าแม่งมาให้มันมานั่งถอนงอกพี่เปาอย่างเงี้ยมาขอพี่เปา 2M อย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยพี่อะวางแผนไว้แล้วว่าให้ไอ้บัสอะทำของตอนพี่ไม่อยู่พี่ขายรถให้ไอ้บัสอะขายรถในแก๊งอะไปประมาณ เกือบ10 คันได้อะ
พี่เรารู้กันตั้งแต่ไปพัทยาแล้วเอาจริงๆอ่ะ
กูบอกมึงแค่คนเดียว
ไอ้เขือมันบอกว่าอะไรเมื่อวานอ่ะมันบอกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยกูเห็นพี่ตอนพูดอ่ะจะตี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 อย่างเดียวอ่ะ
พี่บอกไอ้บัสว่าเงินที่เก็บเงินแก๊งวันละ200,000อะไม่ต้องไปบอกน้องนะ คือพยายามเก็บแล้วก็วันตีอะให้เงินมันคืนไปพี่ก็จะโยนเงินส่วนตัวที่ขายรถอะ
ช่วย
ให้มันช่วยมาแบบว่าเอาให้แก๊งมาจ่ายแค่ค่าแบ็คลิสต์
อืม
งงป่ะถ้าเหลือเท่าไหร่มาคืนพี่
เอ้ยพี่เดี๋ยวผมต้องไปก่อนเหมือนจะเจอ
อย่าเพิ่ง ไม่เจอ
ไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันเจอกลุ่มใหญ่แล้ว
ไปดูได้ป่ะ
พี่ไปรถพี่สิ
กูไปคันนี้จบกูไม่ยิง
<laughs>
มึงฟัง และทีเนี้ยมึงฟังกูนะ มาวันนี้ปุ๊บกูบอกน้องๆเปิดสลาเฮโยเลยว่า
อ่า
เฉลยให้น้องๆฟังเลยกับคนดูฟังว่า
อ่า
สุดท้ายแล้วอ่ะ หัวไอ จะเรียกว่าหัวแก๊งดีไหมวะไอ้นั่นอ่ะ น่าจะเป็นหัวแก๊งเนาะเพราะไอ้ตั้มมันไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ปะเป็นหัวแก๊งไอ้ตั้มหัวแก๊งหรือมันหัวแก๊งเนี่ย
ใช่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  น่าจะแจ็คเจตพี่
ไอ้แจ็คไอ้เจสอ่ะ เห็นน้องบอกว่าพวกมันไม่อยู่นะไอ้แจ็คไอ้เจสอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่หรือไม่อยู่มันมาปุ๊บมันก็มาเล่นเอาช็อตเอาเล่นเอานู่นเอานี่ตีเราอยู่ดีถูกไหมฟ้า
อืมอืม
สู้เล่นแม่งไปวันนี้เลย ได้เสียกันไปวันนี้เลยเนาะ
มาแล้วมึงจะขับมากลับมาไหมกูมาแล้ว อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจว่าเล่นแม่งวันนี้เลย ฟ้าคิดว่าไงน้องก็มากันครบพี่ก็เอาตัวหลักๆอีสปอร์ตกลับมาแทนคนไม่ว่าง อีสปอร์ตมา4 คน เมฆโคบ แล้วก็
ธนาคารไปตอนเติมของหน่อยวะ
วีนอม
อ่ะอย่างนี้ตัวอีสปอร์ตกลับมาใครจะไหวอะพี่
ไม่รู้อ่ะนิกกี้
ใครจะไหวกับ SMD อะ
ก็ว่างอ่ะไอ้นิกกี้เดียก็อตอ่ะ ตัวปืนอ่ะ มีมีดไม้ แล้วไอ้ส่วนเรื่องแผนอะคือต้องขอบคุณนะตู้กับพี่ใบ เขาอยู่กับเราได้ไม่นานเราได้ประสบการณ์มาแล้วที่เหลือเราก็มาปรับเปลี่ยนใช้พี่ก็บอกว่าตรงนั้นนะพี่ทำคนเดียวไม่ได้พี่สั่งคนเดียวไม่ได้หรอกต้องฟังบัสให้บัสเป็นคนสั่ง
เขาได้ประสบการณ์มาแล้ว
ที่เหลืออยู่หน้างานที่มึงพวกมึงไฟแล้ว ถามว่าซ้อมอ่ะมีผลไหมมีผลแต่ที่จริงอ่ะซ้อมหน้างานอ่ะมันเห็นผลกว่าเว้ย การเล่นเข้าขากันอ่ะเข้าใจปะ การชุบการอะไรมัน
มันเล่นใน story กับซ้อมใน training มันต่างกันแบบไอ้นี่นะใน training ก็คือได้ซ้อม
ใช่ไอ
fight เว้ยแต่หน้างานคือใช้สมองและ sense เกมอย่างเดียวเลยพี่
พี่ไม่กล้ารับคนอื่นแล้วอะ และอีกอย่างหนึ่ง เฉลยคนดูเลยไหม พี่ก็อยากจะถามฟ้า พี่เฉลยไปแล้วนี่หว่าเนาะลืมพูดไปแล้วฟ้า
ถามว่า
มึงมีแผนกับไอ้แจ็คไหมเพราะว่าไดมอนด์เฮดอะ
มีพี่ก็เนี่ยล่าสุดยังให้เช่าแม็กลาเรนอยู่เลยดัมเบิลฮีทอะ
เรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องเก่า ใช่เหรอ
เนี่ยยังให้แก๊งที่ผมตีด้วยเช่าแม็กลาเรนอยู่เลย
พี่ก็เลยจะถามฟ้าว่า เอามันไหม จะเอามันไหม ถ้ามันเอาเองใช่ไหมถ้าจบกันไปมันเอาเองเดี๋ยวกูไปแหลมมันต่อมันตีอยู่เดี๋ยวกูไปแหลมด้วยไปชนไปนู่นไปนี่เลยแหละ
มันไอ้เหี้ยมันต้องมีเวลาพักทำของกันว่ะพวกผมอะมันไอ้เหี้ยผมเล่นกับดัมเบิลเฮด100 ใบเสร็จปุ๊บผมมาต่อพวกแม่งเลยโอนไอ้เหี้ยบอลเทนเนี่ย
ไม่สุดท้ายแล้วของอ่ะกูมีให้100 เหรียญกูจะไปยืมอัลฟาเดี๋ยวกูให้100 เหรียญไปแล้วให้กรอบไปอีก 2,000 กรอบพี่มีอยู่ 7,000 มึงเล่นได้อยู่ไอ้มึงอย่าลืมนะ2-1
อ๋ออันนี้คือหมายถึงว่าจะ ลุมกระทืบมันเหรอหรือว่าไง
ใช่ ดิ้นดิพอบอกลุมดิ้นดีดิ้นดี
ไม่เราพี่คือพี่จะตีกับเขาวันไหน
ไอ้หยา วันนี้เลย ไม่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมึงรู้ป่ะกูเจ็บใจที่สุดคืออะไรคือโตอ่ะมาขอเล่น และแก๊งเขากำลังเล่นแบบฟิวกำลังมากูกำลังมาเหมือนกันอ่ะ
อืม
มาตัดบทเฉยเลยเป็นหน้าสภาอยากตีตอนนั้นอยากเล่นหลังลี
อืม
กลายเป็นกูโดน2-1
อืมจำได้อยู่พี่จำได้อยู่
ไอ้เฮียดีนะว่าโตเขาแบบว่าไม่อยากแบบ2-1คือเขามาชวนเราเล่นเขาก็ให้เกียรติเราแล้วไปเครียดโตอีกน้องในแก๊งบอก จะไปกระทืบแก๊งเขาอีก พระเจ้า
อ๋ออันนี้คือพี่อ่ะคือพี่จะชวนผมลุมกระทืบมันถูกไหมอันเนี้ย
โจทย์มันเดียวกันแล้ว มันก็เป็นสตอรี่นึงอะน่าจดจำอะ
ฮัลโหลในบอลได้ยินปะ พี่ตอนชวนลุมกระทืบเนี่ยไอ้แก๊งไดมอนด์เฮดอ่ะ2-1อ่ะ
กูว่าน้องมึงเอานะ ของไม่มีกูมีให้เบิกได้นะ
<laughs>
เพราะว่ามันจะไปตีมึงต่อไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพวกเราย้ำอาวุธ งงปะ
ไม่งงพี่ไม่งง
เออ และอีกอย่างมึง2-1อ่ะมึงไม่ต้องฟื้นฟูอะไรนานเลยเว้ยเพราะว่ามึงใช้ของน้อยเดี๋ยวกูแบ่งหน้าให้ก่อนเลย
คือถามว่าผมสนใจไหมผมสนใจนะไอ้ที่พี่พูดอะแต่ว่า คนในแก๊งผมมันบอกว่า ถ้าจบมามันแต่เอาจริงๆผมก็รู้อยู่แล้วแหละมัน แผลผมกับไดมอนด์เฮดมันตีเคลียร์มาแล้วอะ100ใบอะมันผมว่ามันเคลียร์ไปหมดแล้วพี่ มันไม่มีแผลที่จะมาซื้อกันแล้วแต่อันเนี้ยมันคือแผลใหม่ที่มันให้เช่ารถเนี่ย
ก็จบมาจบไม่จบมากูเล่นกับมันต่อเองไม่ต้องให้มันพักหรอกกูติดเลยกูติดให้มึงตรงหน้าสภาต่อเลยมึงก็ไปฟักฟื้นกันซะเก็บไอ้ดอกเก็บอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันคือแผลใหม่ ผมอยากดันปืนกันขึ้นมาก่อนพี่ไม่ใช่เลยหรอก
เนี่ยมึงออกแววกลัวแล้วเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้กลัวพี่ผมไม่ได้กลัวผมมีของผมก็เล่นหมดแหละพี่ก็รู้
อืม อืม
ผมต้องกลัวเหรอ ปืนผมไม่พอมันไปดิไปดิเคลื่อนดิเคลื่อนดิไปอยู่กันเป้า
มึงเอาไหมล่ะกูถามมึงเองแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวขอจบคอนเทนต์ก่อนได้ปะ มันต้องดูของดูมันหลายปัจจัยว่ะพี่
กูเชื่อว่า
เราทวิตปุ๊บเรากำลังเคลื่อนเลย
รู้มือแค่นั้นแหละฟ้า จบบอลเทนวันเนี้ยโอเคป่ะน้อง
ได้มันหลายปัจจัยว่ะขอจบแก๊งเคี้ยนี่ก่อนพี่ขอจบแก๊งเคี้ยนี่ก่อนเพราะว่าผมเสียของไปเยอะมากเว้ยตอนเจอกับ
มันเอานะมันเอานะมันเอานะ เพราะว่ามันคุยกับกูวันเนี้ย
แต่มันเฮด100 ใบอะ
มันเอานะมันเอานะ
ตอน100ใบอะผมเสียไม่ต่ำ50-60 M อะพี่ขั้นต่ำเลยอะ
มันดูแฮชแท็กบอกว่าฟ้าขี้กลัวมันไม่กลัวหรอกมันคุยกับกูไว้แล้วไอ้ฟ้า
ไม่ได้ไม่กลัวไม่กลัวกลัวไหม กูมีของกูเล่นหมดแหละไม่สนหรอก แล้วพี่จะตีกับเขาว่าไหนดัมเบิลเฮดอะ
วันนี้เลยวันนี้พี่มันจะเล่นก่อน
หลังรีสี่ทุ่มครึ่งอะนะ
ใช่เดี๋ยวไป
อันนี้ไปคุยสภามายัง
ยังไปคุยสองทุ่มครึ่งกับสามทุ่ม ไม่มันเช่ารถอะไรเรียบร้อยก่อน
<laughs> พี่ให้ผมส่งพี่เบิกรถไหมผมกลัวแบบพี่โดนลูกหลงว่ะ
ไม่หลงหรอกพี่ก็ไม่ได้ไปตีเขาหรอกจะไปตีเขาเรื่องอะไรอ่ะเออเขาจะยิงผิดยิงถูกก็ไม่ได้ไปหาตีเรื่องมั่วซั่วเหมือนบางแก๊งเนาะ
พี่จะอยู่บนรถใช่ไหม ไม่มันกลัวจะโดนหาว่ามั่วรี่อะดิพี่
อ้าวก็ไม่ยิงอะไรก็เออมึงลงไปเดี๋ยวกูจอดกูอยู่ข้างๆเลยเดี๋ยวกูลงเอง
ถ้าผมจอดส่งพี่ลงพี่ก็ลงยืนอยู่ข้างๆแล้วกันพี่อย่างนั้นอะ
เออโอเค โอเค
ฮัลโหลเล่นรู้งานนะเว้ยใครวาง zero point ลงตรงไหนอะรู้กันนะ พวกปืนอยู่รอบนอกเหมือนเดิมนะเว้ย ไปเพื่อนตามทันเปล่าเพื่อนตามไม่ทันนะมึงชะลอหน่อย รอเพื่อนหน่อยเพื่อนตามไม่ทันเดี๋ยวลงไปพร้อมกันโหล
บู พี่ขอจีบีอีกป่องหนึ่ง ไม่ได้คนละคัน ไม่ได้คนละคันคืออะไรวะเพื่อนไม่กูไม่ได้ไปคนละคันคือกูอะชวนไอ้ฟ้า2-1กับมัน ให้มันรู้หน่อยเพื่อนให้มันรู้หน่อย
ยกเลนซ้ายได้ยินเป้า
ยาวมันเอง
ยกเลนซ้ายได้ยินเป้า ตัดมาเลนซ้ายกันนี้ตัดมาเลนซ้ายกันนี้ ผมเล่นรอบนอกอยู่แล้วไปตอนเดี๋ยวผมส่ง
โอเคโอเค คือกูยังไม่ได้ตีกับไดมอนด์เฮดเพื่อน
ไม่มันอยู่ไหนมันอยู่ในอุโมงค์เหรอ
เขาฮาฟ มา 1-1แหละครับพูดให้มันผวาเฉยให้มันดิ้น
เอาง่ายๆเมื่อวานอ่ะมึงกดมันสุดเลยวันนี้เราก็กดมันเหมือนเดิม
มึนชิบหายอะไรใจเฮ้ย
ซูมิโซ
เฮ้ย
ไอเสียงมึงมีแค่นี้กันเองเหรอวะ
รู้ค่ะพี่
ฟ้าอย่าทิ้งกูไว้กลางทางเลย น้อง
คอเสียวใช่ปะ
น้องขึ้นกับฟ้าได้ปะน้องชาย
นะพี่
ขึ้นกับฟ้าได้ปะแล้วล็อกรถไว้เลย เราค่อยพาใหม่เอ้ยไม่ต้องล็อกก็ได้ค่อยไปพาใหม่เลยขอบคุณครับน้องชายเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวค่อยพาใหม่ให้พี่ต๊อบไปก่อน
พี่รับพวกมึงมานะ แล้วมีคนแทงฝั่งเขาด้วย รับมา 5M
มันมีคนแทงอีกเหรอวะ
เออมีคนหลงมาแทง 5M แต่ส่วนใหญ่มีแต่คนแทงแก๊งมึงอะ
แทงแก๊งผมพี่ก็โดนอีกกันน่ะ
ไม่กูรับแค่บอลเทน
อ๋อโอเคพี่โอเคพี่
มึงรู้กับไอ้ฟ้าแต่อีกแก๊งไม่รู้กับมึงเขาจะมองฮิโรชิเป็น AMD เอา อะไรเพื่อนมึงมั่วแล้วเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ย เฮ้ย กูบอกว่ากูยังไม่ได้ไปตีไปเล่นกับมัน กูยังไม่ได้เรียกมันไปสภาเลยยังไม่ได้ลุมเลยเพื่อนพระเจ้า เฮ้ยเพื่อนกูไปเยอะแล้วนะนี่ เฮ้ยคิดหน่อยคิดหน่อยคนดูบอกมันหน่อยดิมันมึนอะไรเนี่ย โอ้เว้ย เพื่อนกูมันไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย ไปเยอะแล้วนะปีนี้เพื่อน พักเบิ้งกินเบงกินแบนอะไรเรื่องเพื่อนเอ้ย เป็นห่วง เคไหมเพื่อน ก่อนพิมพ์อ่ะดูก่อนกูคุยกับคนดูว่ากูจะลุมกับมัน แต่ที่จริงกูจะคุยให้พวกมันดิ้นเฉยเพื่อน อ้าวเพื่อนกูงงหายไปเลยดิ เพื่อนกูงงหายเลยดิเดี๋ยวกูพิมพ์ไปพูดไป เพื่อนผมไม่ค่อยเข้าใจเว้ยคนดูขอโทษด้วย กินจีบิดแล้วดูสตอรี่
เข้าไปผมบังเขามัน
ใครเนี่ยพี่ตาปะ
ใช่น้องไส้
แย่ไส้หลังไส้
ให้น้ำ
เงินมีตะสงบเงินหมดตะสตรีมรู้มือ
อะไรครับพี่ยงยูทผม stream อะไร
อยากให้ลุงซุนกลับมา
โอ้ปล่อยตายเถอะครับปล่อยตายเถอะปล่อยตาย
เออใช่ เทนเกิน
สุดจะทนก็ต้องทนให้
แต่บอลเทนเกิน
ถ้าบอลไฟอ่ะ
โทษทีครับเอามาย้ายรถโดเนทหน่อยนี่เอ้ยสวัสดีครับสมาชิก
เฮ้ย
โคลาทองของครับโคลาทอง
วันนี้ คิงมาเหมือนอยากเล่นลี่เลยอะไม่รู้จะมีใครจะมีลี่ให้เล่นหรือเปล่า
มีครับโอ้ เละตุ้มเป๊ะลาลาเละชนเป๊ะ
ฮิโรชิสีแดงเยอะว่ะ
แดงคืนนั่นนี่
ไม่คืนหรอก
พี่ลองดูดิอุ้มเต็มเลย
ถ้าไฟแรกชนะอยากได้ไรบอกพี่เลยนะจำชื่อพี่ไว้ด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปิติพันธ์ปิติพลได้ครับพี่ อยากได้สัก2,000ก่อนเริ่มอ่ะผมจะได้มีกำลังใจพี่ปิติ
คิดว่าเขาอยู่หลังไฟกันแต่ว่าหมดแล้ว
ได้ครับพี่เลิฟ
น่าจะใช่แล้วล่ะตรงนี้
แตกมาสี่แล้วชนะไตมาไตไปถกนะ
มึงเห็นทวิตไปเสือฟรีมากอ่ะเดี๋ยวเราไปฟรีให้มันหน่อยนะ ฟรีไหมอ่ะ
ดูชื่อมาดับพร้อมลั่นอ่ะ
ลงไปสอง
บอกเดี๋ยวได้ลั่นยาวๆน้องบอกมัน ไอ้เขือวันนี้เราไปเล่นนะเราเล่น3 ทุ่มนะ
โอเคพี่โอเคพี่
ไอชินเขาอยู่ข้างหลังลองถามเขา
เฮ้ยแต่ว่าไฟจบยากเนาะ แต่สีแดง รีว่ะ
ไฟนานไม่นานอ่ะ zero point วางจนหมดอ่ะ
มันไม่หมดพี่ต้องถ้าในกล้องมันไม่เห็นพี่
ใช่หรอ อะไรผมบิดอะไรผมไป stream เพื่อนผมเชอะ มึงดูไอยูหน่อยดิดูไอยูดูไอยู
ผมจะบอกให้นะมันเป็นแผนของพี่สายฟ้าที่จะแพ้ไฟแรกเลยพี่
รู้
อัลฟามันกล้าให้มึงยืมเหรียญหรอมันกลัว DMH จะตาย
กล้าดิครับพี่ยงยุทธ
เฮ้ยเยสบอสยูบอสยู
บอสยูทำอะไรเอา
แง่ไว้
ฮัลโหลหมายเปลี่ยนมีดดิหมายเปลี่ยนมีด
หมายเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
มึงชุบดิมึง เอามาเอาศพขึ้นมาเอาศพขึ้นมาดิ เอาศพมันขึ้นมา
พี่ตาต้องไปในไฟพี่
จะอยู่ทำอะไร
ยิมเบอร์ขาต้องสับ
แต่เขาปิดไม่ลงจริงนะ
เฮ้ยทำไมฮิโรชิเหมือนมันกลับมาวะ
คอมแบทคอมแบทบอสยูเขาอันนี้อยู่บอสยูมึงดูบอสยู บอสยูกูโดนเมะหรือเปล่า
เป็นแผนกชุบอยู่
เยสผู้หญิงมีปืนว่ะ นานจัด
ดูดิคนนี้ไล่ยิงแหละเดินยิงอ่ะ
ยืนชิวอ่ะ
เหมือนกันหนกอ่ะ
ตกดิไอ้ตกดิเฮีย
อุ้ยยิงตก อุ้ย
โดนอนิเมะแจ๊ะ โอ้โห โอ้โห
ถ้าโดนแบบเมื่อกี้ซวยเลย
ผู้หญิงคนนี้วิ่งเหมือนโดนพร้อมเมะอะเมะหลังอะ
โอ้โห
กูว่าไฟเนี้ยเสียของเยอะจัดไอ้เขือ
จริง
หมดอะยังไงใครฟื้นมาก็หมดอะ
จริงเลย
ชุบดิชุบดิชุบดิ
เขาดูว่าใครชนะ
มึงชุบดิ
โอ้ยแรงไป โอ้ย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 ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยน้องขอเสียงหน่อย น้องขอบัฟดังๆเรื่องว่าพี่อยากฟัง สวยสวยสวย น้องขอบัฟดังๆเรื่อง เออเออ เออ พี่ขอดังๆหน่อยน้องขอดังๆหน่อย แสง4,000น้องแสง4,000กว่าคนน้อง4,000คนรับชมคุณดู สวยมากน้องแสง4,000สวยน้อง เออมันมาตรงนี้มาบัฟตรงนี้มาบัฟเออเออ เออ เออเออตอนอย่างนี้แหละมันที่สุดในสตาร์ทาวแล้ว story แบบเนี้ย เออ story ดีที่สุดในสตาร์ทาว เออ สวย เอาอีกเอาอีกน้องเสียงยุ่นในเสียงยังแผ่วน้อง กูพูดปุ๊บมันขึ้นปั๊บเลย มึงเคยดูนะกูมันเงียบนะมันเงียบนะเดี๋ยวกูบอกน้องเอาหน่อยเอาหน่อยมันมีเสียงปั๊บเลยไงดู น้องน้องเสียงหายเสียงหายน้องเสียงหาย เสียงหายเสียงหายสูแดงเสียงหายเอาหน่อยปั๊บหน่อย
ฟังกูไปข้างหน้าฟังกูไปข้างหน้า
น้องเสียงหายน้องเสียแดงบัฟหน่อยบัฟหน่อยน้องชายบัฟโชว์พี่หน่อยรอบนึง น้องชายบัฟโชว์พี่หน่อยดิน้อง
ศพก็มาออกมา
โอ้โห
เวลา เฮ้ยออดี้มึงเห็นคนป่ะ
บอลเทนบอลเทนพี่ขอเสียงหน่อยบอลเทนบัฟบัฟหน่อย บัฟมันหน่อยบอลเทนน้อง
เฮียผู้หญิงไอ้สัตว์
ผู้หญิงปืนผู้หญิงปืนหญิงปืน
มึงไปอุ้มดิ เอาไปอุ้มดิ
บอลเทนพี่ขอเสียงหน่อยบอลเทน
ไอ้เหี้ยวันนี้เจ้ามือว่า
เออ
ไอ้เหี้ย
ขอเสียงดังกว่านี้บอลเทน
ไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรวิ่งไปไหนคุย
เออ
วิ่งไปไหนไอ้กระจอกไอ้คุย
เออ
ผู้หญิงยังบัฟผู้หญิงยังบัฟ
เออ ขอเสียงหน่อยบอลเทนมันดับแล้ว
เหี้ยปัญญาชนะไปกูไปคุย
เออดูมึงดูกูไม่โก้อะ
อย่าถือศพเล่น
ไปชินไปถือศพจะแตกได้แล้วนะไอ้เหี้ย
ปะคือปะ
เพื่อน
กินเต็ม
ถือศพถือศพถือศพ
แกกูเล่นเหี้ยศพเหี้ยนี่มีปืน
จะพูดอะไร
พี่ต๊อดไปไหนอะ ไม่แล้วพี่ต๊อดจะลงเขาไปทำไม
ใครด่ากูใครด่ากูบีทีหรอ
เฮ้ยพี่โก้เขาด่าพี่อ่ะเอ้า
ไอ้เชี่ยแม่งแบบอยากเล่นเลยว่ะ
เอออยากเล่นสัตว์เลยนะพี่ ถ้าเราจะไปซื้อเรื่องอะไรเขาครับ
เรื่องกันร้านไงน้อง เขามีมีส่วนมาวันนี้มีส่วนมา
มีปากมีเสียงเหรอ
นี่ป่ามีเสียงเด้ ตั้งใจเล่นหน่อยนะเขือรอบเนี้ย
ครับพี่ตอส
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือซื้ออะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้